อันนี้ต้องขออนุญาตมิสแกรนด์ปี สองพันสิบสาม อีก สี่ คนด้วยนะฮะเพราะว่าตอนแรกที่เจอเขาเนี่ยเขายืนกันอยู่ ห้า คนแต่ผมมองเห็นแค่คนเดียว
อืม โอ้โห
เออจำได้เลยวันนั้นใส่ชุดสีน้ำเงิน ผมสีน้ำตาลแดง
ครับโอ้โห
นะครับแล้วเราก็ทำตัวไม่ถูกเราก็เลยใส่แว่นกันแดดเพื่อปกปิดสายตาแล้วมองเขาตลอดเวลา
อื้อหือ
อื้อฮือ
นะฮะแล้วก็รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ยิ้มสวยน่ารักนะครับ
อืม
แล้วก็คิดว่าอยากมีโอกาสได้คุยนะครับ
แค่นั้นอยากได้คุยแค่นั้น
อยากได้คุย ตอนแรกอยากได้คุยก่อน เพราะว่าช่วงนั้นยังแบบชีวิตยังไม่เข้าที่ ตอนนั้นเอ่อชีวิตกำลังมีปัญหาเล็กน้อย
ครับ
เอ่อทั้งอาชีพและการงาน
<laughs> แต่หัวใจมันเรียกร้อง
<laughs> ก็เลย เออมันก็เอ้ยยังไงดียังไงดี
นี่
แต่ว่าเอ้ยเอาวะ เออมีโอกาสได้คุยเอาวะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับ
อืมอยากรู้ว่าตอนนั้นคุยอะไรกันนะคะตอนนั่งอยู่บน
ก็พอ
เดี๋ยว
สามล้ออ่ะ
พอผู้
บนรถสามล้อนะ
เออ
ใช่พอผู้ใหญ่จัดแจงปุ๊บ
เออ
คอนเซปต์เดิมเลย เรียนที่ไหนครับ เออนะผมมาถามเวลาเจอสาวๆผมถามหมดแหละ
<laughs>
เรียนที่ไหน
อืม
ผมมาท่องได้หมดเลยว่าเอ่อเขมะรุ่นนี้รุ่นอะไร มาแต่รุ่นนี้รุ่นอะไร นี่เจ็ดสิบกว่าเนี่ยผมก็ท่องได้นะ เพราะว่าเวลาเจอสาวๆผมจะถามตลอด แต่ว่าคำถามเนี้ยผมถามครั้งสุดท้ายก็คือถามเจมส์
โอ้โห
อ่าใช่ถามว่าเรียนที่ไหนครับ
อืม
แล้วน้องน้องเขาบอกมอกรุงเทพ
เออ
อ่าแล้วก็บอกว่าแล้วตอนมัธยมล่ะอ่าเขาบอกเรียนที่นครปฐมก็เริ่มแบบคลิกแล้ว อ้าว บ้านเดียวกันนี่หว่า
แน่แน่
อืม
เออ
แน่
พอบ้านเดียวกันแล้วมันโชคดีกว่านั้นคืออ่าตอนที่ผมเป็นเจเพศเนี่ย ผมไปบวชที่วัดใหม่ปิ่นเกลียวฮะ
ครับ
อยู่ข้างบ้านเขาเลย
อะไรมันจะขนาดนั้นครับ
ใช่ ทีนี้เนี่ยพอคุยกันปุ๊บ เหมือนเป็นคนบ้านเดียวกันน่ะ ความช้าของการพูด หรือแนวคิดอะไรต่างๆ มันจะแบบคล้ายๆกันไปหมดเลย
อืม
ครับ
อืมอ่ะถามเจ้าสาวมาดีกว่าวันนั้นที่เขาจู่โจมเรารู้สึกไงบ้างตอนแรกที่เจอเชนค่ะ
ครับผม ค่ะ
เราก็เป็นนางงามนะคะ ก็อาศัยความนิ่งค่ะ
ครับแต่พี่พี่ไม่อยากรู้ความ
มีอะไร
สวยๆเออตอนนั้นรู้สึกไงบ้างรู้ไหมว่าเขามาจีบเราตอนนั้นอะสัมผัสได้เลยไหมฮะเรามีเรดาร์
นิ่งพี่อยากรู้ข้างใน
คือจริงๆจริงๆแล้วอันนี้บอกเลยละกัน
รู้เลยไหม
<laughs> คือพี่เจมเคยเป็นแฟนคลับพี่เชน ก็คือก็คือเจมชอบผู้ชายที่แบบเป็นคนผิวขาวติวเข้มตาหวาน
นั่นนั่นนั่นแน่
อะไรจะขนาดนั้น <laughs> อ๋อเป็นแฟนคลับเขามา
จีบถูกคนนะเนี่ย
ใช่เราเราก็เคยเคยชอบ
ก่อน แสดงว่าไอ้ที่บอกว่านิ่งไว้ก่อนนี่เก็บอาการมากใช่
แต่
ไม่นิ่งแต่
ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ว่ามือนี่กำสำล้อแน่นเลยตื่นเต้นตื่นเต้น
<laughs>
ตื่นเต้นค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
อืม
แล้วเราประทับใจเขาไหมคะตอนนั้นครั้งแรก
ก็ก็กำลังงงอะค่ะว่าเออเป็นนักร้องศิลปินอะไรทำไมต้องมาแบบชวนนางงามคุยขนาดนี้
อืม
บอกแม้กระทั่งสุนัขที่เลี้ยงอยู่ว่าเลี้ยงอะไรอยู่เออ
โอ้ยแนะนำตัวแบบเต็มที่
โอ้โห ตอนนั้นอยากรู้ไหม
ตอนนั้นยังงงอ ค่ะว่าจะบอกทำไม
<laughs>
แล้วจากสามล้อวันนั้นสานต่อยังไงล่ะคะ
เอ่อก็จริงๆพอกลับมาที่ประเทศไทยนะคะเขาก็อ๋อวันนี้จะมีทำบุญใหญ่บุญพระประธานอะไรสักอย่างหล่อพระประธานแบบศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะเจมควรจะมาทำบุญนะเออ
สายบุญสายบุญ
สายบุญค่ะเจมก็เออโอเคดีจังเลยพี่เชนก็ชอบทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ถึงเวลาณวันที่เรานัดกันพี่เชนมีทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศ
อะไรกัน
ใช่
ทำอย่างนั้นได้ยังไง
ก็มันเป็นทัวร์คอนเสิร์ตรอบท้ายๆของชีวิตแล้วครับ ก็เลยร้องเพลงแล้วกัน
เออต้อง
แล้วน้องว่ายังไงล่ะครับวันนั้น
พอเขาร้องเพลงเราก็ไม่ได้ติดอะไรอะค่ะเพราะว่าเขาร้องวันเสาร์แล้ววันอาทิตย์จะเจอกัน
ครับ อืม
แต่พอตอนเช้าวันอาทิตย์ที่เขาจะต้องบินกลับมากรุงเทพอะค่ะอยู่ๆเขาไปโผล่ที่โรงพยาบาล
ยังไงเล่า
เป็นไรคะพี่เชน
พอดีเอ่อฉลองวางไมค์ครับ ที่ที่ร้านแถวกระบี่ครับแล้วแล้วแล้วโดนหนักครับ
ดื่มหนักไปหน่อย
เลยตกเครื่องเลย
ไปโผล่อีกทีที่โรงพยาบาล
โกรธไหมตอนนั้นรู้สึกยังไง
หนู
ตอนนั้นเรารู้สึกยังไง
หนูก็ตกใจค่ะว่าเขาแบบเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรหรือเปล่าพอมารู้ว่าเขาดื่มหนักก็สมควรแล้วค่ะ
อื ม ก็สมควรนะแต่ในที่สุดก็มีวันนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าให้เล่าผมว่าอีกยาวเดี๋ยวไม่ได้กลับบ้านกัน
ใช
เอาอย่างนี้ดีกว่าสั้นๆต่างคนต่างปิ๊งอะไรกันเป็นพิเศษเจ้าสาวกันดีกว่า
่
โอเคค่ะก็พี่เชนเขาก็เป็นคนเสมอต้นเสมอปลายค่ะคือตั้งแต่วันแรกเขาให้เกียรติเจมยังไงวันนี้เขาก็ยังให้เกียรติเจมเหมือนเดิมเจมก็รู้สึกว่าอ๋อผู้ชายคนนี้แหละก็จะเป็นคนที่เราจะให้เกียรติเขากลับเหมือนเดิมเหมือนกัน
อืม
นะครับ
คุณเชนนะคะ
ของผมก็คงจะเป็นเรื่องความสบายใจนะคือผมผมจะบอกเสมอเลยคือคำถามเนี้ยผมไม่รู้จะตอบเลี่ยงยังไงเพราะว่ามันมีอยู่คำตอบเดียวเลยคือผู้หญิงคนนี้ผมอยู่แล้วสบายใจเออคือเมื่อก่อนเราจะคิดว่าความรักต้องงองแงงงงทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่กับเขามาเอ่อคุยกันมาสามปีกว่าแล้วไม่เคยไม่เคยทะเลาะกันเลยไม่มีเรื่องทะเลาะกันเลยครับก็เลยคิดว่าเอ้ยมันมีอยู่จริงคนนี้มันมีอยู่จริงครับก็เลยรู้สึกว่าชอบเขาแล้วก็ไม่อยากให้เขาหลุดมือไปครับ
มันมีอยู่จริง
โอ้แล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่ทุกคนรอคอยนะคะสำหรับ
ครับ สุดท้าย ครับ
ความสุขของทั้งคู่มีคำสัญญาอะไรที่อยากจะบอกกันและกันในวันพิเศษวันนี้ของทั้งคู่บ้างเจมส์ก่อนเลยค่ะ
ก็มือของผู้หญิงคนนี้นะคะก็จะจับมือผู้ชายคนนี้ตลอดไปค่ะ
อย่ายอมอย่ายอม
เออมายากเลยเว้ยเอออ่ะผมผมจริงจังแล้วกันนะเพราะว่าวันนี้ที่บ้านเจ้าสาวก็มาเยอะนะครับก็สัญญากับคุณพ่อคุณแม่นะแล้วก็ทั้งตระกูลภูศรีเลยนะครับรวมถึงคนที่รักใคร่น้องเจมส์นะฮะว่าจะดูแลผู้หญิงคนนี้ให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็เป็นเด็กดีอยู่ในโอวาทนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนที่ที่แม็กเนี่ยชวนไปเที่ยวบ้างก็ปล่อยบ้างนะนิดหน่อยเล็กน้อยถึงปานกลางนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็สัญญาว่าจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแล้วก็เพื่ออนาคตของพวกเรานะเพื่อลูกในอนาคตของเรานะฮะสักห้าคนหกคนนะครับ เพราะว่าบ้านหลังใหญ่มากเดี๋ยวเหงานะฮะก็สัญญาว่าจะดูแลผู้หญิงคนนี้ให้ดีที่สุดด้วยชีวิตครับผม
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ โอ้โห ความรักของทั้งคู่
พอไหมคุณลิซ่าพอไหม
พี่ดุ๊กคะเราคุยกันพอหอมปากหอมคอแล้ว